ต้องปล่อยทุกอย่างในชีวิตที่เศร้าออกให้หมดแล้วมาเล่นเกมนี้เพราะยังไงกูก็ไม่รู้ว่าในเกมนี้มันมีอะไรให้กูต้องตื่นเต้นมั่งนอกจากกินกระทะหมูกระทะกับเพื่อนๆน่ะแล้วถ้าถามว่ากูมีเพื่อนไหมกูไม่มีนะโอ้โหแต่แหลกจริงๆว่ะ How to play อ่ะดูสิ Open the door to open the door เออกูรู้ มึงจะมีปัญหากูวันนี้อะที่มึงไม่มีให้กูปิดเสียงอะ ไอ้ควยตามหาที่นั่ง find your seat by pressing on the turn to find seat button ถ้าเจอต้องกดปุ่มนี้อ่าเพื่อจองโต๊ะว่างั้นอันนี้คืออะไรออเดอร์ที่หนึ่งสั่งอาหารได้กดปุ่มสีแดงอันนี้สามารถใส่อะไรได้ใช่ไหมอ่าใส่ออเดอร์ได้แบบนี้อ๋อ โอเคเดี๋ยวเขาจะเอามาให้แล้วก็วาง แล้วก็หยิบ แล้วก็ แล้วก็ไงหยิบขึ้นมา แล้วก็วางปุ๊บ โอเค นี่สินะคือร้านหมูกระทะที่เราตามหาฮัลโหล โอ้โหดูรถแต่ละคันที่ขับ มาไม่เข้ากับยุคเลยมึงขับอีแตนมามาโรงเรียนอะโอเคนี่ก็เป็นร้านอาหารที่ นี่มาสิ ร้านชาบูชิปั๊บน่าฉันมาคนเดียวสินะตอนนี้กูก็มาคนเดียวแล้วแต่มันไม่คนเดียวเนี่ยไม่มีไอ้พวกจิ้งหรีดด้วยเนี่ยอ๊บ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดนี่ใช่ไหม อ่ะ สวัสดีครับพี่ต้องการอะไรสั่งอะไรมั้งเอานะต้องการสั่งอะไรมั้งครับพี่ปั๊บนะปั๊บหนึ่ง เอ่อกูจะเอาเอาให้หมดอะเออกูรวยพอที่จะแบบกินจนหมดได้อะกูก็ไม่รู้ว่ากูก็ต้องสั่งเหมือนกันเอาเอาเอาข้าวเอาเอาข้าวเยอะเลยโอ้โค้กโค้กโค้กโอ้เอาเอาแต่โค้กแล้ว corn cheese อือหือเอา ไปครับพี่เฮ้ยกลับมาด้วยครับนี่แหละ คือร้านที่กูต้องการมากที่สุดนี่อะไรอะสปอนเซอร์ โอ้ย donate มึง donate ตั้งสี่หมื่นให้เกมขายขายข้าวไปนะ เอานี่ donate donate จะได้เงินด้วยเออนี่แหละการ donate ที่ถูกต้องว่าจะเอาเงินไปทำไมเดี๋ยว อย่าบอกว่ากูต้องจ่ายนะโอ้โหแป๊บนึงนะโอ้พี่ โอ้โหมันจะมาล่าฆ่ากูแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยววางของเดี๋ยวขอวางของก่อนนะท่านผู้ชม ตรงนี้ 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 เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้กูก็ไม่รู้เรื่องเลยกูก็หยิบโค้กมาตั้งสามสี่กระป๋องเนี่ยไอ้เหี้ยนะโค้กโค้ก ใกล้ละใกล้ถึงจุดสิ้นสุดละ โอเค เอาล่ะครับตอนนี้เราก็ถือว่าจัดโต๊ะเรียบร้อยแล้วพร้อมกินนะฮะเนี่ยเอออย่างแรกนะฮะกูไม่ใช่ปีดอีทแหลกนะกูไม่ได้แดกกันทั้งหมดกูแค่ซื้อมาเฉยแล้วกูลืมอ่านนะกูขอโทษเอออย่างแรกเขาบอกให้เตรียมตะเกียบตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นไก่ นะ ทีนี้ <coughs> เรียบร้อยนะฮะต่อไปนะกูจะแดกอันไหนก่อนดีนะมันทุกอย่างอยู่บนหน้ากูอันนี้ไงกูวางนี่ก่อนแล้วกัน อ่าก็วางนี่อีกทีหนึ่ง ปั๊บนะแล้วแล้วจานนะเออเอาโคกก่อนแล้วกัน บุ๊บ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  อืม รสชาติหมาไม่แดกตอนนี้หมูกูปิ้งเสร็จแล้วใช่ไหม เออเดี๋ยวต้องไกตัดมาเออนี่ไง ตุ๊บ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 ปั๊บนะแล้วกูจะ chopstick นี่ไงปุ๊บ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 โอเคแล้วก็กูก็กินใช่ไหม โอเค รู้ไหมมันบางครั้งนี้มันก็ทำกูหิวจริงๆนะเนี่ยรู้ไหมสวัสดีครับพี่อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งด่ากูกูเกิดมาท้องปีอีทแหลกเพราะฉะนั้นกูก็คงจะแดกทั้งหมดเหมือนกับไอ้ปีอีทแหลกอะ อย่าเดินชนกู โอ้โหเจ๊กินข้างกูประชดกูแน่เลย กูไม่แดกแล้วไอ้สัตว์จะอยู่ทำเหี้ยอะไรกูจะอ้วกแตกตายท้องระเบิดตุ้มตามมันเนี่ยไอ้เหี้ยมันทำไมฉันว่า